โอเค ล้ม โอ้โห ดูวิ่งดิ ขนาดคลานยัง คลานเร็วขนาดนั้นอะ มานี่ดี โอเคครับ ก็กราบสวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Dead by Daylight มือถือนะครับ คลิปนี้ก็ อย่างที่เห็นนะครับ ผมเจอโปรครับทุกคน เป็นโปรวิ่งเร็วด้วยนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า เราจะสามารถกำจัดเขาได้หรือเปล่านะครับ ก็คนที่โปรนะครับ ชื่อมินิ2นะ มินิ2ด้านบนเลยนะครับ คนสุดท้าย ดูดิ ดูเขาวิ่งดิทุกคน เฮ้ย โอ้ มี Borrowed Time ด้วย โอเค ผมไม่รู้ว่าผมจะเล่นยังไงแล้วเนี่ย ผมเล่นไม่เป็นละ คือแบบ มันเล่นไม่ถูกอะครับ เจอโปร หมายถึงว่าไม่ได้กลัวไม่ได้อะไรนะ คือมันเล่นไม่ถูกครับว่าเราจะควร อยู่ตรงไหน ยืนอยู่ตรงไหนดี นะ โอ้โห ดูดิ ดูเขาวิ่งดิ <laughs> โอ้ เดี๋ยวนี้โปรมันระบาดหนักเลยครับ ทุกคน ก็อย่าไปใช้กันนะครับ พวกมีความสามารถ เดี๋ยวคนมีความสามารถจะเล่นให้ดูนะครับ ทุกคน ก็คือผมนั่นเอง <laughs> โอเค มาดูกันว่าเราจะจับตัวเขาได้หรือเปล่า ตอนนี้โทเทมไฟผมก็แตกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เฮ้ย เสื้อชมพู ไม่โดนวะ เหมือนจะช่วยกันยัง เหมือนจะเฮ้ย อือหือ ไม่โดน โอ้ ดูดิ ดูมันวิ่งดิ โอ้ย ไอ้สัตว์ ไอ้พวกไม่มีความสามารถ เฮ้ย โอ้ย ไม่โดนเฉย โอ้โห อะไรจะมาส่องไฟเหรอ ฮะ ก็ต้องขออภัยนะครับทุกคนถ้า นี่ไง มาดิ มาดิ โอ้ มันลุกแล้วว่ะ ไอ้โปเหี้ย เดี๋ยวมันวิ่ง มันวิ่งแบบ มันวิ่งพลั่นทั่วแมปเลยเว้ยทุกคน เฮ้ยไม่โดนวะ โอเคก็ต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าเสียงเปลี่ยนไปนะเพราะว่าเพิ่งตื่นนอนนะครับ พอดีเพิ่งตื่นก็ทำคลิปเลยนะครับ แต่ ดันมาเจอโปรครับทุกคนโอ้เป็นอะไรที่เซ็งมากนะครับ มันทำให้สังคมเกมเราถดถอยลงทุกวันนะครับอย่าไปใช้กันนะดูดิ อ่ะติดไอ้สัตว์ อ้าว เฮ้ยอย่าพึ่งวิ่ง <laughs> มาดิวะ โอเค แล้วก็จับตัวมันได้นะเนี่ยเขาเรียกว่าพวกไม่มีความสามารถนะครับแต่ว่าผมเนี่ย เป็นพวกที่มีความสามารถมาดูกันว่าผมจะฆ่าเขาได้หรือเปล่านะ โอเคโอ้โห มึงจะมาช่วยโปเหรอเพื่อน ไม่เอา โอ้โห โอ้ มีบอลไทม์อีก กูขึ้นแล้วนะไอเสื้อชมพูมานี่ดิ มึงมานี่ดิ มึงช่วยมันทำเหี้ยอะไรมึงก็รู้ว่ามันโปฮะ มึงช่วยมัน มึงส่งเสริมโปเหรอไอสัตว์มานี่ดิกูขึ้นแล้วนะกูขึ้นแล้วนะ ฮะอย่าให้ขึ้นกูขึ้นมึงนะ ไอเหี้ยนี่แม่งก็วิ่งทั่วแมปอยู่นี่แหละ อุ้ย โอ้โหไม่โดน เก็บขวานก่อนแล้วกัน ช่วยปะ ยืนรอตรงนี้แหละเอาดิ โอ้ย โอ้ขนาดย่อยังเร็วขนาดนี้ มันย่อด้วยนะครับมันไม่มีไอ้นี่นะไม่มีรอยเท้า มึงจะช่วยมันทำไม โอ้ดูดิดูวิ่งดิมานี่ดิเสื้อชมพูอะมึงอะ ช่วยมันทำมะเขืออะไรฮะเพื่อน มึงก็รู้ว่ามันโป มึงจะช่วยมันทำไม ฮะ ส่งเสริมโปเหรอมึงอะ มานี่ดิ เหลือ2คนแล้วครับ เหลือไอ้โปกับไอ้หัวแดงใช่ไหม อย่างน้อยก็ต้องเก็บไอ้หัวแดงให้ได้นะ น่าจะเป็นเคสเดนสันนะครับ หัวแดง เห็นรอยเลือดอยู่ตรงนี้ มันน่าจะย่อนะครับ มันน่าจะย่อแล้วมันก็วิ่งทั่วแมปเลย ไม่เห็นรอยเท้า อ๋อนี่ไง ไม่รู้ว่ารอยเท้าหัวแดงหรือเปล่า น่าจะเป็นรอยเท้าโปครับ เพราะมันเร็วจัดจนมองไม่เห็นเลย นี่ไง เนี่ยเขาเรียกว่าคนมีความสามารถ แต่มึงอ่ะเขาเรียกว่าคนไม่มีความสามารถ โอ้ ถ้าเรา แบบนี้ไม่ได้ครับทุกคน นะ ถ้าแบบเราปาโดนมันไกลๆเนี่ย สุดท้ายมันก็คานเร็วเหมือนเดิมอะนะ เราต้องแบบ เราต้องจับมันให้ได้ตอนที่มันล้มใกล้ๆเราเหมือนตอนที่เราจับมันได้ครับ ตอนแรกอะประมาณนั้นเลย เราค่อยจะฆ่ามันได้นะ แต่ว่า มันคงไม่โง่พลาดหรอกมั้ง นะ แต่ถ้ามันโง่พลาดอีกแล้วมันก็โง่ น่าจะโง่จริงๆนะครับ ถ้าโง่พลาดแบบมันอีกอะ ไอเชียถ้าเป็นด่านโรงพยาบาลนะมึง ผมว่าวิ่งติดชัวร์ๆเรามีโอกาสที่จะฆ่าได้นะ ถ้าเป็นด่านโรงพยาบาล เพราะมันวิ่งเร็วจนวิ่งติดไง ใช่ไหม ขนาดเอาสปรินต์มาเวลาวิ่งเนี่ย เรายังวิ่งติดเลยปะ อันนี้โปรสัตว์ น่าจะวิ่งติดเหมือนกันนะ ถ้าเป็นด่านโรงพยาบาลเราน่าจะฆ่าได้ง่ายเนี่ยครับ ด่านที่มันมีอะไรที่มัน สิ่งกีดขวางเยอะๆ แต่ตอนนี้เหลือเครื่องเดียวเลยครับ เดี๋ยวผมมาดูเครื่องนี้บ้างนะ เฮ้ย รอยเลือด โอเค เครื่องนี้ไม่มีคนปั่นนะครับ โอเค ผมจะโยนเช็คไว้แบบนี้ตลอดนะ เฮ้ย นี่ไง โอ้ เขาเรียกว่าคนมีความสามารถแบบนี้ ไอสัตว์อย่างมึงอ่ะ เขาเรียกว่าไร้ประโยชน์ไร้ค่า สังขยะสังคมเกม ดูชื่อไว้นะครับ มินิ2เห็นปะ พอล้มแล้วก็หนีครับ สุดท้ายก็ต้องลงเอยด้วย ออกประตูได้ นะ ก็เอาคลิปนี้มาให้ทุกคนดูนะครับ ว่าเป็นอุทาหรณ์นะครับ สอนใจว่าอย่าไปเล่นกันนะครับ โปร นะ เราเล่นด้วยความสามารถของเราดีกว่า เหมือนกับผมเห็นปะ นะ เล่นเหมือนกับผมนะครับ ขนาดเจอคนโปร ผมก็ยัง นะ อย่างน้อยๆก็ได้แขวนเขา1ครั้งนะครับ แล้วก็ ปาโดนเขาด้วยนะ จากระยะไกลนะครับ อย่างน้อยๆผมจะเอาไอ้หัวแดงนี้ให้ได้นะ เคเดนสันเนี่ย โอ้ไม่โดนนะ โปไอ้โปมน่าจะไปเปิดประตูแล้วนะเดี๋ยวเราต้องแขวนให้ได้นะครับ เฮ้ยนิ่งๆดิ โอ้โหไม่โดน น่าจะต้องตีแล้วครับขวานหมดแล้ว โอเค เก็บขวานก่อนแล้วกันเผื่อมาช่วยนะครับ สวย โอ้ เข้าตู้ เข้าตู้ออกตู้เก่งเหมือนเก่งอะครับนะ เหมือนเก่งแต่ก็ได้แค่เหมือน เหมือนเก่งแต่ก็ได้แค่เหมือนครับ ก็อย่าไปเล่นกันนะครับ ช่วยแล้วช่วย โอ้ยตีไม่ทัน โอ้ไม่โดนนะ เชี่ยตีไม่ทัน โอเค ก็ รอดไปได้ครับสองคน ไม่ใช่สองคนดิหนึ่งคนกับหนึ่งตัวนะครับ <laughs> หนึ่งคนกับหนึ่งตัวโอเคก็อย่าไปเล่นกันนะครับทุกคนสำหรับเกมเขาก็พัฒนามาให้เล่นกันสนุกสนุกอย่าไป เล่นแบบไร้ความสามารถแบบนี้นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะ